สวัสดีค่ะ วันนี้มาบอกข่าวนะคะ ตอนนี้ฮอกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ สีน้ำเงินแจ่มสวยนะคะ กล่องดูดีมีราคามีระดับนะคะ ตอนนี้ปล่อยราคาไม่แพงนะคะ ใครสนใจทักข้อความได้เลยนะคะ ตอนนี้มีเข้ามา3ตัวนะ รีบๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าใครอยากเล่นเครื่องปากกา เครื่องฮอกลองตัวนี้ไปได้นะคะ ตัวนี้มีสีดำ น้ำเงินแล้วก็แดง เห็นไหม สีแดงก็คือเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เฉพาะตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องอ่ะหลักๆก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็มีสายแจ็คให้นะคะ เข็ม มีเข็มให้1อันนะคะ จะมาเป็นชุดแบบนี้ ตอนนี้คือ1ชุดนะคะ จะได้ไปแบบนี้ ราคาไม่เกิน 1,300 บาทนะคะ น้อยกว่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจรีบๆทักเข้ามาได้เลยนะคะ ของมีไม่เยอะนะคะ